สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องสองพี่น้องพาแซ่บนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกินนะ มาดูกันว่าเราจะใส่อะไรมั่ง ก็ทำหลายครั้งอยู่นะ ขั้นแรกเราต้องใส่เครื่องต้มนี้ก่อน ชุนี่ นี่ น้ำร้อนแล้วนะคะทุกคน ชุชุ ชุ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาล ใส่น้ำตาลขูดนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย เพื่อความอุ้ย อืม ใส่กันอีกสักหน่อย สูตรของเราเอง อืมพอ เดี๋ยวจะหวานเกินไป ใส่รากผักชี หัวไชเท้า อู้หักหักหัก หัวไชเท้าเสร็จ แล้วก็ ซอส ซีอิ๊วขาว ตาภูเขาทอง มันเหลือน้อยเดียว สูตรของเราทุกคนใส่น้ำกระเทียมดองนะคะเลย ซีอิ๊วขาว อืม หมดเลยละกันหมดแล้ว สูตรของเราทุกคนใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ อุ้ยหก อืม นี่เราก็จะใส่กระดูกหมู ใส่กระดูกหมูซี่โครงไก่ กระดูกหมูเราล้างเรียบร้อยแล้วทุกคน น้ำเดือดแหละใส่ ใส่เครื่องหนักมาก อืม ใส่ซี่โครงไก่ โอ้โห เครื่องหนักมาก อืม เสร็จรอ ต้องมาถั่ว เอ้ย แล้วเราก็จะมาเจียวหอมรอ มาทอด
ยัง
แล้วเราก็จะมา อะไรนะ ทำแคบหมูเองกากหมู
กากหมู
แล้วก็เจียวกระเทียม เจียวเองนะทุกคน แล้วก็ ถั่วป่นก็คั่วเอง ทำเองหมด อืม ลืมตำถั่วก่อนเนาะ นี่นะคะ ทำไอ้แคบหมู ส่วนมากเราจะเอา ถ้าทำอย่างนี้มันจะอร่อยอ่ะ สามชั้นอ่ะ แบบว่าติดเนื้อด้วยแหละ มันจะอร่อยเนาะ
อืม
กรุบอืม ไม่ได้เอาหนังอย่างเดียวไง เราขั่วทั่วเองนะคะทุกคน เสร็จแล้ว อ่ะ หก มีกันอยู่จะทำ อะไรนะ
กากหมู
กากหมู รวนกากหมูก่อน เราชอบ ที่มันติดเนื้อเงี้ย มันจะแห้งๆเปล่าวะ ใส่เกลือไปเลยให้มันแห้งๆ
แล้วพอเสร็จแล้ว พอมันก็เราเอากระเทียมลงใช่ไหมอ่าเราเอากระเทียมลงเดี๋ยว
ใช่เอากระเทียมกระเทียมเจียวลงใช่ ดูน้ำซุปทุกคนดูน้ำซุป
พอ
โอ้ น่ากิน ใสใส นี่จ้า อันเนี้ย อันนี้คือ
หมูอะไร
เขาเรียกสันนอกหรือสันไหน ไม่รู้ดิ สันเนี่ย อันเนี้ยคือเราจะเอามาหั่นกินกับเป็นหมูไอ้นั่นอ่ะ
อืม อืมซี่โครงไก่
ดูดู ซี่โครงเริ่มเปื่อยแล้วทุกคนกระดูกหมูแบบ
อืม
น้ำซุปก็จะแบบ เราใส่เครื่องเยอะเนาะไหนจะกระดูกหมูไหนจะกระดูกไก่เนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้น้ำซุปหวานนี่ไง
อ่า
อืม หอมมาก
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
น่ากิน
เฮ้ย
น่ากินไหม
มาเราจะมาดูทีละอย่างนะว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ผัก
ไม่มีถั่วงอกนะเพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครกินถั่วงอก
ผักมาเป็นสวนเลย อ่า ผักบุ้งแล้วก็คะน้านะคะ แล้วมีอะไรบ้าง ถั่วป่น ต้นหอมผักชี พริกป่นจ้า นี่เลย
เสียงหืม
อะไรนะกระเทียมดองกากหมูของเราทุกคนนี่ไง
กระเทียมกระเทียมดองอะไรกระเทียมเจียว
ไอ้ กระเทียมเจียว
โอ้
เป็นเป็นมกมันเป็นมก อ่า นี่ อืมนี่ไงเจียวเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูสิ อืม
กรอบไหม
กรอบ หอม ทำเองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านนี้ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ อืม
คนทำก็สวย
อืมต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย
พูดเองเลย
หมู อันนี้ที่เราตุ๋นแล้วนะคะ
หมูเอาไปต้ม เอาไปต้มกับหม้อก๋วยเตี๋ยว
อืม หั่น
แล้วก็มาหั่น
ขอดูชัดๆหน่อยค่ะ ชิ้นหนึ่งหยิบขึ้นมา
ชินชินชิ
อืม
น
เดี๋ยวนะ
หลงปัง
นิ่ง ตั้งตั้งตั้ง
หลงเรา
ตั้งตั้งตั้ง
ปังลีฟู
มาแล้วทงทงถอยถอยมังมังเมา
ถอยถอย
อ่า ต่อไป
อะไรคือถอยถอยวะ
อ่า น้ำซุป น้ำซุป เออ ตอนนี้มีลูกชิ้นด้วยอ๋อมันน่ากิน
หน่อย
อื
ให้ขนมด้วยที
ม
กินเลยหม้อหม้อหม้อเดือด
หน่อย
อืม อันนี้
แล้ว
อันนี้ก็เป็นหม้อต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะกินได้แล้วนะคะทุกคน
เจอกันเลย
เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะจ๊ะ
โอ้เสร็จแล้วทุกคนน่ากินป้า อืมไปกินกันเลยค่ะทุกคน
สวยงามอารามแจ่มใส
ทำไมจะไปกินกับเขาไม่ได้
โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยอืดเลยก๋วยเตี๋ยวป้าเนี่ย
เขาทำก๋วยเตี๋ยวกิน อืมเขาทำก๋วยเตี๋ยวกิน
โอ้ยอืม มาจ้าทุกคนเสร็จแล้วมากินกัน
สวัสดีค่ะ
โอ้กว่าจะได้กินนะเนี่ยหลายขั้นตอน เฮ้ย มาเปิด
ดาบใหม่ของผม
ดูผัก ผัก
ดูนี่นะครับดาบใหม่ของผมซึ่ง
อืด
อันตรายมากอันตรายมากใครโดนก็ตายเฮ้
มีของใหม่
สามารถเปิดไฟได้ ดูสิ
ชั่วโมง
กินน่าอร่อยอร่อยมากพึ่งนะ
อืม แซ่บ
ใช่ปะ
อืม
ครับอันนี้นั่นเนี่ย เอาเอา
อืม ยัง
เอาเนี่ยเอาอ่านั่นแหละ
อร่อยทุกคนเอง
บ้านทำเองเหรอเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้าก็มีสิทธิ์กินคนเดียวเหรอ
ป้าก็เลยกินคนเดียวป้าทำคนเดียว
นะ
โอ้ย
อะไรเหรอ
จะมาเปิดทำไมล่ะ
อยากเปิดโชว์นะ ดาบใหม่ เทปลา ไม่มาใครชื่นชมเลยนะดาบใหม่ เสื้อก็มีดาบก็มี
อืม ชื่ออะไรนะ
เสื้อทันจิโร่
ฮะ
เสื้อทันจิโร่
แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวนึงเซนิสึนี่ครับผมเอาดาบไว้ข้างหลังนี่เท่เวลา น่าเป็นไงเป็นไงของใหม่เท่เวลา เหมือนอสูรเลยอะ
ทำเองเครื่องเน้นๆ
ตาดี แต่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ บังบังบัง จ้าบ้านก็ว่าแต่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 จ้าบ้าน
เอาอีกอยู่บ่ เอาอีกอยู่บ่
เอาเอาปลาเอาเอาปลานี่เหมือนเดิม เต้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 เจ้าจ้า
ตั้มกินก๋วยเตี๋ยวไหม นายกินก๋วยเตี๋ยวไหมลูก
กินกับน้ำผึ้งนี่แหละ
เออกิน ทำไมป้ากำลัง
อะไร ก็ไม่เอาไปให้หมด
หมดยัง
หมดแล้ว
ไหนอ่ะ
แล้วเดี๋ยว
กินหมดแล้วเหรอ หมดเลยจริงๆอ่ะ โอ้จริงเลย
ไม่ให้กิน
โอเคไม่กินหรอก
อ้าว อยากดับตัวเองอีก
เออ
ไม่ให้กินก็ไม่กินหรอก
น้องอยากดับเอง
อย่าไปเหยียบดาบนะ อย่ามา
วิไฟมีด้วยนะ
อืม อร่อยเปรี้ยว
ไอ้
เปรี้ยวหวาน
ไม่ได้
เอา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
พังแล้ว
อย่าไปเล่น
เดี๋ยวไปเลย เดือดติดน้ำแตก
อืมเอายัง ง่าย
ไม่จะกินกับน้ำผึ้ง ถอดเสื้อดีกว่าน้อง น้องจะพา
อ่ะ มีหมี่เหลืองอยู่นะป้าซื้อหมี่เหลืองมา
ไม่กินเหลืองไม่ชอบ
อืม
ชอบกินเด็ก
ทำไมไม่ชอบแล้วอ่ะ
เบื่อแล้วกินแต่กินแต่มีเหลือง
เอา
มัน กินกินแต่มีเหลืองมันไม่รักกินอะไรเลยนะ
กองลงเรื่อยๆเลยเนาะ
อ้าว
กองลงกองลง
ชอบตั้งหัวแต่แต่แต่ คราวนี้ไม่เอาเส้นนะเอาแต่พอเส้น
ไม่แล้วมันหมดแล้วอ่ะเรียกกับยายไปั
คร บ
เอาเส้นอ่ะให้ยายลวกให้ไป
ไม่เอา
อ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
อืมแล้วนี่เหลืออันหนึ่ง
ฮะ โอเค
แดดร้อนมากเลยวันนี้ ใส่ผักผักบุ้ง อืม
อะไรนะ
หนูไปเล่นนู่นไป
เล่นงูก็ได้ยินเสียงเดิม
นายเขาถ่ายวิดีโออยู่ครับทำไมนายไม่รู้เรื่องอ่ะ นิวตันออกไปข้างนอก
อ้าวไม่ ไม่ ไม่ นนไปไหนแล้วอ่ะ
อะไร
มานี่เร็ว
ไหน น้ำหนักก็ไหนปะ
เองอ่ะ
มันพูดกับเนี่ยเหรอ
อืม
อืม ไม่ให้ชิมเหรอ
แม่นั่งเพลินเลยอ่ะแม่นั่งเพลินเลยอ่ะแม่ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่ามันไม่กรอบอ่ะ
อืมโดนน้ำแล้ว
อืมอร่อยมาก
ใช่ไหม ทำเองทุกคน
อือหือ่
แซ บแซ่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 บ
อ่ะอันนี้แถวบ้านเรียกช้อนเหรอ อือหือ
ได้ยินแต่เสียงปืน เสียงดาบ
อืม ดาบ ป่าไม่รู้ละอันไหนปืนอันไหนดาบ
พูดผิดนะ พูดผิดไม่ได้หรอก
F E
อืม
M M
อืม
M F E ฮันดาดาเดเอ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 อะ
อืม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  ดูดูดู จะแย่ยิ้มเลยทีเดียว โอ้แกบ่ได้กินดอกขนม อ่ะ
โตโตโรโตโทโรทาโรโท
อืม อร่อยมาก
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล โลฮัลโหล
เอาไปเหยียบล่างรถไฟ
โล โล โล
คือร้านก๋วยเตี๋ยวอีหลีเลยพี่น้องมีแก้วสีดำ
มันเหมือน อืม มันเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกแบบทุกคนแบบว่า
ก๋วยเตี๋ยวโบราณงี้เนาะ
เออเคยกินมาก๋วยเตี๋ยวแบบว่า บ้านนอกบ้านนอกเฮานะ
มันน้องเฮาเนาะจะต้มใส่ซี่โครงไก่กระดูกหมู
อืม
น้ำซุปมันคิดจาก
เอ้า ยายก็ใส่น้ำตาลไม่อยากใส่เค็ม อืมที่อย่างนี้บอกจืดเด้ โอ้โหเสียงสด โอ้พี่น้องแมว เสียงสด
นาย
นี่มันเขาเรียกว่าช้อน
จาน
อย่าเลยของสีไทยประเทศนี่พุ่นเนี่ยถ้วยกับซ้อนนี่ <laughs> ไปไปสีไทยซูเปอร์แวร์ได้มาแค่นี้ละพี่น้องละก็เมื่อ <laughs> ผมมีตังค์ซื้อแม่งด
อืม อร่อยอร่อย
เว้ย
ทุกคนแซ่บ
แบบคือเก่า
แซ่บคือเราเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ที่บ้านโดยไม่ต้องไปร้าน
มีคนกินบ่ล่ะสิมีคนกินเฮาบ่
อืม
ชามละยี่สิบนะไม่ต้องเอาแพงเยอะนะเพราะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณ
อืม ใช่
ยอมเดี๋ยวมันจะหก
เออดูเลย
นี่ลูกชิ้นลูก
ตั้งนี้
ชิ้นปลา
เนี่ยใช่ไหม
หมูกรอบ
ลูกชิ้นก็อร่อย
อร่อยไหมยาย
นี่เส้น
ยังไม่ ยังไม่
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยยาย
อะไรอ่ะ
ยาย
กินไปแล้วสองคำ อร่อย
อืม ยายทำน่ากินมาก
ถ้าของน้องพึ่งไม่น่ากินเหมือนใคร
ของป้าโคตรน่ากินเลย
พูดคำหยาบไม่ดีนะ
พูดคำหยาบ อืม
ป้าขอโทษ
อย่าพูด
ของป้า สุดยอดน่ากินเลย
อยากอร่อยดูดีแบบนี้ก็ได้
เออ อืมแต่บางคนมาพูด
ว่าโคตรว่าได้ดิพี่น้องมันบ่เพาะ ร้านบอก โคตรน่ากินไม่ได้ไม่ต้องบอก ของป้าโคตรสุดยอดน่ากินเลย อย่างงี้ป่ะ
โคตร
โอเค
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เมื่อกี้ก็โคตรแล้วไง
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ของป้าโคตรสุดอ้าว
บอกว่า
ของป้าสุดยอดน่ากินเลยเออว่าอย่าเบาด้วยน้องจีหลวง
เออ
ของของป้าอย่างอร่อยน่ากินมากเลย
อืม
พูดแบบไม่มี
โอ้ย โทษได้หลาย
อยู่กับบ้านกับว่าด้วยกัน ยายพูดไม่เพราะนะยาย
ป้าแค่สอนเฉยๆอยากพูดคำหยาบมันไม่ดี
อืม
อืมมันไม่ดี
ใช่ไหมยาย
อืมไม่คิดว่าตัวเองจะทำอร่อยนะ
ครับ
อร่อย อร่อย
คำหยาบมันไม่มีวันบาป
เปิดร้านแล้วล่ะ
บาท
เท่าบอกเลยอะ
ชุดน้ำ
นั่นกับบอกอยู่นี่นะครับพี่น้อง
สิยืดห้างแล้วมัน
พูดไม่เพราะมันละ
สิยืดห้างมันบ่ไปกินหยังปานใด
พี่น้อง มือนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวมือหลัง มีเมนูอย่างเหลือจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า กับช่องสองพี่น้องพาแซ่บ
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง สองพี่น้องเราสั่งด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งติ้งกระดิ่งติ้งติ้ง
ตึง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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย